สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า สารรอบตัวของเรา เรื่องการแยกสารผสมโดยการตกตะกอน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวนะคะ โดยการตกตะกอน เดี๋ยวเราไปศึกษาจากคลิปวิดีโอกันได้เลยนะคะ
คำถามนะคะ ถ้ามีของแข็งขนาดเล็กมากๆลอยอยู่ในของเหลว จะมีวิธีการแยกของแข็งขนาดเล็กมากนั้นออกจากของเหลวได้อย่างไร จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีบีกเกอร์ทั้งหมด สาม บีกเกอร์ บีกเกอร์ที่หนึ่งจะมีน้ำที่เป็นดูเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ บีกเกอร์ที่สองก็จะมีการแยกออกจากกันบ้างเล็กน้อยและบีกเกอร์ที่สามก็แยกเป็นชั้นทั้งหมดสองชั้นเลยนะคะ ด้านบนเป็นใสๆและด้านล่างเป็นเนื้อนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการตกตะกอนการตกตะกอนนะคะ จะใช้แยกของผสมเนื้อผสมที่เป็นของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว ทำได้โดยนำของผสมนั้นวางทิ้งไว้ให้สารแขวนลอยค่อยๆตกตะกอนนอนก้น ในกรณีที่ตะกอนเบามาก ถ้าต้องการให้ตะกอนเร็วขึ้น อาจทำได้โดยใช้สารตัวกลางให้อนุภาคของตะกอนมาเกาะ เมื่อมีมวลมากขึ้น น้ำหนักจะมากขึ้น จะตกตะกอนได้เร็วขึ้น เช่น การใช้สารส้มแกว่ง อนุภาคของสารส้มก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในโมเลกุลของสารที่ต้องการตกตะกอนมาเกาะ ตะกอนก็จะตกเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้สารส้มกันนะคะในอดีตก่อนที่จะมีน้ำประปาใช้กันแบบทุกวันนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภค ซึ่งน้ำจากคลองบางแห่งก็จะขุ่น เนื่องจากมีผงดินและเศษใบไม้ปะปนอยู่นะคะ ชาวบ้านก็จะตักน้ำขึ้นมาพักทิ้งไว้และปล่อยให้ตะกอนขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย ค่อยๆตกตะกอนลงมาที่ก้นภาชนะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเรานั่นเอง ภายหลังต่อมาก็จะมีการใช้สารส้มช่วยให้เกิดการตกตะกอน สารส้ม ในรูปคุณครูสมมุติให้เป็นประจุบวกนะคะ สารผสมให้เป็นประจุลบนะคะ โดยอนุภาคของสารส้มจะเข้าไปจับกับตะกอนขนาดเล็กในนั้นเป็นประจุบวกกับประจุลบที่จับตัวรวมกันนะคะ ทำให้สารมีน้ำหนักมากขึ้นจึงตกตะกอนลงมาในก้นภาชนะเป็นรูปที่สาม ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็จะนำประโยชน์ของการตกตะกอนมาใช้ในการกรรมวิธีผลิตน้ำประปาของเรานะคะ เขาก็จะสูบน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ไปที่โรงสูบน้ำดิบนะคะ ผ่านกรรมวิธีการผสมปูนขาวและสารส้มเพื่อให้ตกตะกอนลงไปที่ถังตกตะกอนบ่อกรองน้ำที่ผสมด้วยคลอรีนนะคะ ไปที่ถังเก็บน้ำใส เดินทางต่อไปที่โรงสูบน้ำ เข้าอุโมงค์ส่งน้ำ เข้าหอสูบปรับแรงดันนะคะ ไปยังสถานีสูบจ่ายน้ำ และสุดท้ายเข้าสู่ระบบท่อประธานและหอจ่ายน้ำนั่นเอง ประโยชน์ของการตกตะกอนมีมากมายเลยนะคะ นักเรียนสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวัน มาดูกันค่ะ น้ำส้มคั้นแท้กับน้ำส้มคั้นปลอม สังเกตได้อย่างไร น้ำส้มคั้นแท้นะคะ เมื่อคั้นทิ้งไว้ในระยะเวลาหนึ่ง น้ำจะตกตะกอนแยกตัวเป็นชั้น เนื่องจากมีเนื้อส้มจริงๆผสมอยู่นะคะ ส่วนน้ำส้มคั้นปลอมจะไม่ตกตะกอนเนื่องจากไม่มีเนื้อส้มผสมอยู่ น้ำผึ้งค่ะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะไม่ตกตะกอนนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งที่ผสมน้ำตาลจะตกตะกอนเป็นผลึกน้ำตาลค่ะ เมื่อตั้งทิ้งไว้ในระยะเวลานานๆนะคะ นักเรียนลองสังเกตน้ำผึ้งที่บ้านดูนะคะ
แบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ดูว่าสารใดเมื่อตั้งทิ้งไว้จะเกิดตะกอนที่ก้นภาชนะ ให้นักเรียนขีดถูกลงไปในตารางนะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดข้อที่หนึ่งเมื่อสารใดเมื่อตั้งทิ้งไว้จะเกิดการตกตะกอนที่ก้นภาชนะ นักเรียนก็ดูนะคะ อย่างเช่นน้ำอบ นักเรียนคิดว่าตกตะกอนไหม ถ้าคิดว่าตกก็ขีดถูกลงไปเลยนะคะ น้ำผึ้ง น้ำโคลน น้ำทะเล และน้ำผลไม้ปั่น ต่อไปข้อที่สอง แรงโน้มถ่วงของโลกเกี่ยวกับการตกตะกอนของสารอย่างไร ข้อที่สองนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกเกี่ยวกับการตกตะกอนของสารผสมอย่างไร และข้อที่สามนะคะ และข้อที่สาม สารส้มช่วยให้การตกตะกอนเร็วขึ้นได้อย่างไรนะคะ ข้อที่สาม สารส้มช่วยให้เกิดการตกตะกอนเร็วขึ้นได้อย่างไร ให้นักเรียนนะคะทำลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปงานที่ทำเสร็จเรียบร้อย เข้าไปในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ